เรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครูนะคะ วันนี้ทางกลุ่มนะคะก็มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีก็คือในหัวข้อขยะแปลงร่างนะคะ ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมนะคะ ก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยเกิดสภาวะโลกร้อนนะคะ เนื่องจากปริมาณขยะเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมากนะคะทำให้เนี่ยแม้กระทั่งในภายในโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีขยะเพิ่มขึ้น เช่น ถุงนมขวดพลาสติกอย่างนี้นะคะ เป็นต้นทำให้ทางกลุ่มคิดออกแบบนวัตกรรมเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดจิตสำนึกและก็ปลูกฝังให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ควบคู่ไปกับ คุณธรรมนะคะ โดยจัดทำนวัตกรรมขยะแปลงร่าง จุดประสงค์และเป้าหมายนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม โดยเกิดจากการสร้างความดีด้วยตัวเองนะคะ กับข้อ 2 นะคะ เพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนรักสิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ในหัวข้อที่ 3 กระบวนการผลิตนวัตกรรมนะคะ โดยทางกลุ่มเริ่มจากขั้นตอนแรกคือให้ความรู้เกี่ยวกับสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบันก่อน 2 ให้นักเรียนร่วมกันเสนอแนวคิดในการแก้ปัญหาขยะภายในโรงเรียนนะคะ โดยอาจจะมีการแบ่งกลุ่มจัดกิจกรรมต่างๆ 3 นักเรียนลงมือปฏิบัติตามแนวคิดที่นักเรียนวางแผนไว้โดยมีคุณครูนะคะ เป็นผู้คอยดูแลให้คำชี้แนะ โดยขับเคลื่อนโดยแนวทาง WPS 3L นะคะ ก็คือวัดประชาโมเดล ไตรสิกขาโมเดลนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นโมเดลของโรงเรียนเรานำมาใช้ในกระบวนการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ ส่วน 4 ผลการดำเนินงานนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นป.6 นะคะจำนวน 145 คนได้รับการพัฒนาคุณธรรม ด้วยการสร้างความดีเนี่ยจากกิจกรรมนวัตกรรมตรงนี้ก็คือขยะแปลงร่าง 2 นักเรียนเกิดจิตสำนึกนะคะ รักสิ่งแวดล้อมและสามารถใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ซึ่งตรงนี้ขยะแปลงร่างจากภาพนะคะ ภาพแรกตรงนี้ถุงนมโรงเรียนนะคะ ก็อาจจะมีกิจกรรมที่นักเรียนเคยทำมาแล้วก็คือนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้นะคะ นอกจากนี้ ลอตเตอรี่นะคะ ซึ่งผู้ปกครองอาจจะซื้อในแต่ละเดือนก็สามารถที่จะนำมาดัดแปลงเป็นดอกไม้ได้นะคะ
ถูกกฎหมายครับ
ค่ะ ปัจจัยความสำเร็จนะคะ ก็จะมีด้วยกัน ทางกลุ่มก็จะแบ่งเป็น 4 ด้านนะคะ ด้านแรกก็คือผู้เรียนนักเรียนก่อนเลยนะคะ ก็คือนักเรียนเห็นความสำคัญของการทำกิจกรรมเนี่ยควบคู่ไปกับคุณธรรม ก็คือเกิดทั้งความ รู้และคุณธรรมควบคู่ไปนะคะ ตามโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ 2 นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากขยะในรูปแบบต่างๆ เช่น ดอกไม้จากถุงนมนะคะ หรือว่าหมวกจากกล่องนม และรวมไปถึงเก้าอี้จากขวดน้ำนะคะ ขวดพลาสติกค่ะ ต่อไปด้านที่ 2 คือครูนะคะ ก็จะได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการสอนใหม่ๆ ให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริง และสามารถที่จะเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณของความเป็นครูนะคะ ด้านที่ 3 ผู้ปกครองก็จะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้กำลังใจนักเรียนจากการทำกิจกรรมนะคะ เช่น อาจจะนักเรียนประดิษฐ์ดอกไม้มาแล้ว สามารถที่จะไปจำหน่ายผู้ปกครองนะคะ สร้างรายได้ให้กับนักเรียนได้ด้วย ส่วนด้านสุดท้ายคือผู้บริหารนะคะ เห็นความสำคัญในนวัตกรรมและมีส่วนช่วยส่งเสริมและสนับสนุนนวัตกรรมให้บรรลุตามเป้าหมาย หัวข้อที่ 6 บทเรียนที่ได้รับนะคะจากการทำนวัตกรรมครั้งนี้ก็คือทำให้นักเรียนรู้จักคุณค่าของการนำทรัพยากรนะคะ ไปใช้อย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนด้านสุดท้ายคือด้านที่ 7 การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ ก็ทางกลุ่มคิดว่าจะเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook โรงเรียน ช่อง YouTube และ TikTok ค่ะ ขอบคุณค่ะ